วันนี้เราจะมาดูการใช้ AM PM ในการบอกเวลา AM ย่อมาจากคำว่า Ante Meridiem และ Ante Meridiem มันเป็นภาษาลาติน แปลว่า before midday ก่อนเที่ยงวัน PM ย่อมาจากคำว่า post meridiem เป็นภาษาลาตินเช่นกัน แปลว่า after midday หลังเที่ยงวัน ฉะนั้น AM หรือ before midday เนี่ยก็คือก่อนเที่ยงวัน ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน และ PM post meridiem after midday ก็คือเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน AM จะใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน หรือตั้งแต่0นาฬิกาถึง 12นาฬิกา PM นั่นคือเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน เราจะใช้ PM ในระหว่างเวลา 12นาฬิกาถึง 0นาฬิกา หรือถ้าจะให้เป๊ะก็คือ AM 0นาฬิกาถึง 11นาฬิกา59นาที PM จะใช้ตั้งแต่ 12นาฬิกาถึง 23นาฬิกา59นาทีนั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้ AM กับ PM กัน ให้เราดูตัวอย่างแรก ตัวอย่างนี้จะไม่มีการใช้ AM PM อย่างเช่น See you at 2 o'clock เขาให้มาเป็น 2 o'clock สำหรับภาษาอังกฤษแล้วคำว่า 2 o'clock นั่นหมายถึง 2 ช่วงเวลา นั่นก็คือตีสองก็ได้ หรือบ่ายสองก็ได้ ตีสองจะเป็น 2 a.m. บ่ายสองจะเป็น 2 p.m. เมื่อยามเข็มสั้นชี้เลข 2 ใน 24 ชั่วโมงจะเกิดขึ้นได้ 2 ครั้ง เราถึงต้องใช้คำว่า AM หรือ PM เข้ามาบอก ให้มันเคลียร์ให้มันแน่ใจว่า 2 o'clock เนี่ยมันเป็นตีสองไหม หรือมันเป็นบ่ายสองโมงไหม แต่ถ้าเราดูตามรูปแบบประโยค see you at 2 o'clock คงไม่มีใครเจอกันตอนตีสองน่าจะน้อยคนมากๆดังนั้นประโยคแบบนี้ไม่ต้องใช้ AM หรือ PM ก็ได้ ถ้าเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันคือบ่ายสองโมง ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง See you at 7 o'clock. เจอกันตอน 7 โมง สำหรับภาษาอังกฤษแล้ว 7 o'clock หมายความว่า 7 โมงเช้าหรือ 1 ทุ่ม ฉะนั้นเราต้องเคลียร์นิดนึงว่าเอ๊ะจะเจอกันตอนกี่โมงเนี่ยสรุป 7 โมงเช้าไหม หรือ 1 ทุ่มไหม See you at 7 o'clock a.m. แปลว่าเจอกันตอน 7 โมงเช้า See you at 7 o'clock p.m. หมายความว่าเจอกันตอน 1 ทุ่ม เรามาดูตัวอย่าง The concert starts at 6 o'clock p.m. The concert starts at 6 o'clock p.m. คอนเสิร์ตจะเริ่มตอน 6 โมงเย็น จุดสังเกตของการใช้ AM หรือ PM ก็คือ ถ้าประโยคลงท้ายด้วย AM หรือ PM แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่ full stop เพิ่ม P จุด M จุดพอจบ ไม่มี full stop เพิ่มนะ The concert starts at 6 o'clock p.m. แต่ส่วนใหญ่แล้วภาษาอังกฤษเวลาเขาพูดกันจะให้มันเป็นธรรมชาติ เราจะไม่ใส่คำว่า o'clock ก็จะกลายเป็น The concert starts at 6 p.m. ปกติแล้วจะพูดกันอย่างนี้มากกว่า คำว่าเที่ยงคืน ก็คือ 0 a.m. แต่เรามองนาฬิกามันไม่มีเลขศูนย์อยู่บนนาฬิกา ฉะนั้นเราจะเขียนเที่ยงคืนยังไงให้ถูกต้อง เราจะใช้คำว่า 12 a.m. เจอกันตอนเที่ยงคืน See you at 12 a.m. เจอกันตอนเที่ยงคืน เราจะไม่ใช้ 0 a.m. หรือ 0 นาฬิกา no ส่วนคำว่าเที่ยงวัน ง่ายๆเลยก็คือ 12 p.m. นั่นเองครับ